วิววิวเลยปั๊บ อ๋อฮี่กลับกลับแล้วลูก ฮี่กลับกลับ Bra hästen. ฮี่กลับกลับ เหนื่อยแล้วเหรอลูก ไปพักกินน้ำหน่อยไหมปั๊บเอ้ย ปุ๊บปั๊บ โอเคดิกาวาตันไหม อ๋อพี่ภูมิอยู่ไหนเนี่ย อ๋อพี่ภูมิอยู่โน้นเหรอ เอาไปกินแตงโมไหม เอาไปแฮมตาบุลล่าไหมเอาไหม เออเห็นแกของกินแม่ส่วนไปบ่ตั้งนานบ่ไปพ่อแม่ถามมาเสียวันบุลล่าบ่เอาวัน ขนมปังบ่ซะเด้ลงเลยเหมือนยังไม่ยอมปล่อย ไปดิบุลล่าอยู่ไหนไปเอาบุลล่าก่อนไปลูกไป ไปดิ ไปเอาบุลล่าไป Gå och hämta bullar. Nu då. Det kan inte sitta här.
Så gör ni mot varandra.
Nej, nej, vi går och hämta bullar ลูก เอาไหมปุ๊บปั๊บ มามาค่ะแม่ปุ๊บปั๊บนี่ วิ่หมุนไม่ได้เลย ขานิ่นแต่ ปะ ไปลูกปะ ไปลูกปะ ไป Äta bulla, de äter bullar. Slut på bullar nu. Gå nu, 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 เร็ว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  ไปเร็วๆเขากินหมดก่อนนะ พี่ภูมิพี่เพชรกินหมดก่อนนะ ไปลูกปะ Kom.